เมื่อวันพุธที่ 3 มกราคม 2567 เวลา 7:30 น.พระเดชพระคุณพระโสภณธรรมวงศ์ ดร.เจ้าวัดวัดอินทรวิหาร เจ้าคณะแขวงวัดสามพระยา เป็นประธานพิธีงานบำเพ็ญกุศลครบรอบชาตกาล 82 ปี หลวงพ่อพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธาภรณ์ อดีตเจ้าคณะเขตพระนคร อดีตเจ้าอาวาสวัดอินทรวิหาร พระอารามหลวง ณ มณฑลพิธีหน้าองค์หลวงพ่อโต วัดอินทรวิหาร แขวงบางขุนพรหม เขตพระนคร กรุงเทพมหานครครับ
เชิญน้อยบูชา เมตตาคุณแห่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ด้วย ก็แจกความเมตตา
เดี๋ยวไหว้พระพร้อมๆกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ นะมามิ ลำดับต่อไป จะได้อาราธนาศีล ตาติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา มะ พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
คัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธัง
วาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเว
เรนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโส อาเย
ตาธัมมาเมตาตติยตาธัมมาสัมมาตติยตาธัมมา มา อาคัมมนปัจจโยอธิปติปัจจโยคณะ
ก็ขอกราบอาราธนา นมัสการนะ พระเดชพระคุณพระโสภณธรรมวงศ์นะครับ ทอดผ้าบังสุกุลแล้วก็ญาติพี่น้องนะ ลูกๆหลานๆญาติพี่น้อง ของพระเดชพระคุณ พระเทพวิสุทธาภรณ์นะครับนะ มาทางด้านนี้ก็ได้นะครับ ช่วยกันนะครับช่วยกันช่วยกัน เราจะ ยกผ้าวางที่ สายนะครับช่วยกัน หรือว่าเป็นญาติพี่น้องนะครับวันนี้เรา ได้มาทำบุญ ถวายนะครับในอดีตเจ้าวาดนะครับในอดีตเจ้าวาดของวัดอินทรวิหาร ผู้ที่ ได้ วางรากฐาน การพัฒนาวัด ก็มีพระเดชพระคุณ พระโสภณธรรมวงศ์นะครับก็ได้มาสานงานต่อพัฒนาวัดวาอาราม จนเป็นที่รู้จัก ครบรอบชาตการของพระเดชพระคุณนะครับอดีตเจ้าวาด
อุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโร ชันติเตสังหัวปัตโมสุโข อานิจจ วัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังหัวปัตโมสุโข อานิจจวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังหัวปัตโมสุโข
จิตังตุมหัง ขิปะเมวะ สมิจตุสัพเพ